แสดงความเคารพ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงหน้ายัด ยกอก อึ๊บ
องค์ประกอบก็กลับเรียน ท่านโจ๊กนะครับที่ได้มาชี้แนะอันไหนที่มันเข้าเพราะว่าการกระทำที่จะฟ้องไม่ฟ้อง
การภาค 8นะครับขอสรุป คดีค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาค 8แล้วมีการขยายผลจนนำไปสู่การทลายกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติและฟอกเงินดังต่อไปนี้นะครับ จากการที่ ในสภ.มาบอำมฤตจำนวน2คดี และสภ.เขานิพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน1คดี ซึ่งจากการสืบสวนปรากฏว่าทั้ง3คดีมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกัน 2564 แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเพื่อทำการขยายผลโดยมีพลตำรวจ สำหรับเป้าหมายในการสืบสวนขยายผล
นะวันนี้ท่านผบ.ตร.รวมถึงท่านพลเอกลอยอิงควิโรจน์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวนะครับนะหรือศูนย์ต่อต้านการปราบปรามการค้ามนุษย์จึงได้มอบหมายให้ทั้งผมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับนะ ลงมาขยายผลแล้วก็สืบสวนสอบสวนจากกระบวนการดังกล่าวเพิ่มเติมจากที่มีการ ขอมัดต่อศาลออกหมายจับไปแล้ว24หมายจับนะครับในส่วนผู้ต้องหาทั้งหมด19รายนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้กราบเรียนนิดนึงว่า ในเรื่องของคดีค้ามนุษย์
ฟอกเงินสมคบเงินและสมุนการฟอกเงิน
หัวละ120,000นะครับพอมาเงื่อนไขก็เปลี่ยนเป็น220,000รายไหนไม่จ่ายเงินนะครับไม่มีเงินจ่ายก็ซ้อมทรมานนะเหมือนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะฮะ ซ้อมส่งรูปภาพไปให้ญาติดูนะครับก็คือเข้าสู่การเรียกค่าไถ่ นะครับนะพอมาถึงกรุงเทพกลุ่มตัวทั้งในหน้า ฝั่งพม่าฝั่งไทยนะครับนะแล้วในส่วนคนนำพาคนที่ร่วมกระบวนการทั้งหมดนะครับนะวันนี้เรามีการจับกุมไปทั้งหมดเนี่ย กี่รายพี่ชัยครับ วันนี้จับกุมไป8รายเราอายัดไปอีก5รายนะครับนะเหลืออีก3รายนะครับเพราะฉะนั้นผู้ต้องหาวันนี้19รายนะครับเหลือ
ผบ.ตร.ท่านพลโทอำพล บัวรับพรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับ ในส่วนของภาพที่ท่านผู้บัญชามาแถลงข่าวนะครับเครือข่ายเนี่ยจากเหยื่อทั้งหมด 14 คน จากเมื่อวันที่ 6 กันยาเหยื่อ 14 คนเนี่ย จับเป็นคดีหลัก 3 คดีก็คือคดีของเขานิพันธ์
20 คนเนี่ย24 หมายแต่มันก็จะซ้ำๆอาจจะสับพี่สับน้องคนนั้นไปทำเครือข่ายนี้ ซึ่งเราจะสืบสวนตามคำสั่งของท่านผู้ช่วย เอามาถ้าไม่มีความผิดก็เอามาพูดเอามาคุยแล้วให้อยู่ซะ แล้วก็รู้ว่าประวัติก็เป็น
วันนี้ก็ต้องฝากสื่อมวลชนนะครับว่าก็ต้องฝากถึงผู้ที่ยังทำหน้าที่เป็นนายหน้าอยู่นะครับและที่ยังไม่ลดละเลิกนะครับวันนี้ผมต้องเตือนนะครับว่าขอให้เลิกวันนี้เรามีข้อมูลนายหน้าอยู่ทั้งประเทศเรามีข้อมูลทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสืบสวนขยายผลจับกุมตัวนายหน้าเป็นหลักทั้งหมดนะครับเพราะเมื่อไหร่ไม่มีนายหน้าคนนำพาก็ไม่มีนะครับนะคดีนำพาลักลอบหลบหนีเข้าเมืองจนนำไปสู่ความผิดฐานค้ามนุษย์อะไรต่างๆมันก็ไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นกระบวนการดังกล่าวเป็นกระบวนการที่มีการดำเนินการมานานท่านจะเห็นได้ว่า เงินหมุนเวียนเนี่ยเป็นพันล้านนะครับนะเพราะฉะนั้นกระบวนการค้ามนุษย์เนี่ย เป็นกระบวนการที่ทำลายทรัพยากรมนุษย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะที่รัฐบาลให้ความสำคัญในเวลานี้นะครับนะ วันนี้ยังคืออย่างนี้ เรื่องเจ้าที่รัฐนะครับนะวันนี้เราขยายผลทุกส่วนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะจะเป็นเจ้าที่ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะครับจะเป็นหน่วยไหนแล้วแต่นะครับที่ในส่วนการสืบสวนขยายผลเราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเราดำเนินคดีหมดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราใช้เวลาแค่2 เดือนเองนะครับขยายผลได้ขนาดนี้นะครับแล้วท่านจะเห็นว่าเส้นทางการเงินเนี่ยละเอียดยิบนะครับณวันนั้นวันนี้เรายังขยายผลต่อนะครับนะไปยังนายหน้าไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องไปยังในส่วนของเจ้าที่ภาครัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเวลาทำงานนิดนึงนะครับนะเราถามว่าทำไมเพิ่งมาจับได้ตอนนี้เพราะว่า วันนี้เรียนนิดนึงว่า จากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้กระบวนการเหล่านี้มันเบาบางลงนะเหมือนสถิติที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเดิมเนี่ยมีปีเฉลี่ย 20,000 คนนะครับ เหลือหมื่นเหลือลดลงไปถึง 50% นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็อาศัยเวลาในช่วงสถานการณ์โควิดมาทำงานนะครับนะเพื่อจะปราบปรามสกัดกั้นนะครับทั้งการนำพาปกติการลักลอบลงเข้าเมืองปกตินะครับหรือความผิดที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็นำมาสู่การค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการดำเนินการมาถึงวันนี้นะครับครับมีเพิ่มเติมไหมครับ